สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับสิทธินันท์ไม้ทองครับจากช่อง NJ Story สำหรับช่วงนี้นะครับ ช่วงสร้างงานสร้างรายได้ครับผม เราจะมารีวิวแฟรนไชส์หมีปรุงครับ ไม่ใช่หมีปรุงนะทุกคนหมีปรุง <laughs> พูดผิดอีกแล้ว เราจะมารีวิวแฟรนไชส์หมีปรุงกันครับผม ส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ มาครับมาทุกคนมาดูธุรกิจซอสปรุงรสหมีปรุงกันนะครับสำหรับวันนี้จะรีวิวแฟรนไชส์นะทุกคนหมีปรุงเนี่ยก่อตั้งโดยคุณสัจจาวสุวัฒน์นะครับอายุ 30 ต้นๆเองนะทุกคน แล้วก็เขาผ่านการทำร้านอาหารเนี่ยมาหลายร้านมากเลย สู้ชีวิตมากๆล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกมาโดยตลอด จนมาเจอกับซอสปรุงรสนะฮะที่เขาทำออกมาได้ดีมากๆเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าเอ๊ะมันหน้าตาเป็นยังไงสำหรับภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือเขาได้ไปออกรายการ Shark Tank Thailand นะครับซีซั่นล่าสุดนี่เอง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์กรรมการมาก กรรมการทั้ง 5 คนนะครับ Shark ทั้ง 5 นะ เปิดดิวกันหมดเลยทุกคนแล้วสำหรับใครได้ดิวนี้ไปนะครับ ไปติดตามมันเองนะใน Shark Tank Thailand นะครับ โอเค มารู้จักกับซอสหมีปรุงกันก่อนดีกว่านะทุกคนหมีปรุงเนี่ยเขาเป็นซอสผัดกะเพรานะฮะก็เขาเรียกว่าได้ทั้งอย.นะครับ ได้ทั้งฮาลาลนะครับ แล้วก็ดูจากส่วนประกอบเนี่ยเขาใช้โรงงานในการผลิตนะทุกคน บริษัท BB Food Product นะฮะ แล้วก็ผลิตในจำนวนเยอะนะทุกคนก็สามารถไปติดตามได้ ดูจากปริมาณแล้วเนี่ยฮะก็คือ 1 ขวดเนี่ยแล้วเกิดว่า 1 ถุงเนี่ยครับมันอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมราคาอยู่ที่ 169 บาท เป็นสูตรพริกแห้งโบราณ คือในนี้มีครบหมดเลยนะฮะมีน้ำตาลกระเทียมน้ำปลาซีอิ๊วขาวพริกนะครับเกลือผงชูรสสารกันเสียมีครบให้หมดเลยนะทุกคน นั่นหมายความว่าซอสเนี้ยเราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว นอกจากเนื้อสัตว์กับใบกะเพรานั่นเอง ก็เดี๋ยวอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวคนไปหาอ่านกันได้นะทุกคน มาดูในส่วนของราคากันต่อนะครับ ราคาเนี่ยเขาก็จะมีการขายออนไลน์นะ1กิโลนะครับอยู่ที่ 169 บาทตรงนี้นะ169 บาท 1กิโลเนี่ยนะครับก็จะตกนะทุกคนผมไปเฉลี่ยมาให้จากการดูในรายการ Shark Tank เนี่ยเขาบอกว่าใช้กะเพรา1จานเนี่ยใช้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ1กิโลเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 33-40 จานนะผมก็เฉลี่ยให้อยู่ที่ 35 จานแล้วกัน เพราะฉะนั้น 35 จานเนี่ย169 บาทนะฮะก็จะตกนะครับต้นทุนอยู่ที่จานละ 5 บาทด้วยกันหมายถึงซอสนะไม่รวมข้าวและเนื้อสัตว์นะก็สามารถไปอัพราคาเพิ่มได้ ทีนี้พอเป็น 3 กิโลนะครับเขาขายอยู่ที่ 507 บาท 6 กิโลก็ขายอยู่ที่ 1,014 บาท ผมลองคูณเข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าไอราคาที่ 3 โล 6 โลเนี่ยไม่ได้มีส่วนลดอะไรเพิ่มนะ ก็คือเอา 169 เนี่ยไปคูณ 3 คูณ 6 ก็ได้เท่านี้เป๊ะๆนะครับสำหรับราคาขายนะฮะที่เป็นขายอยู่หน้าเว็บไซต์ของเขานะ ที่ขายออนไลน์นะครับทุกคนอ่ะราคาซอสก็ประมาณนี้ 1 กิโลก็สรุปว่าผัดได้ประมาณ 35 จานนะทุกคน 1 กิโลผัดได้35เนาะก็ตกจานละ 5 บาทนะครับ ต้นทุนของซอส ต่อมานะครับในส่วนของแพ็กเกจการเปิดร้านที่เป็นแบบว่าซื้อแฟรนไชส์เข้ามาเลยนะฮะซื้อแฟรนไชส์เนี่ยเราจ่ายไปที่ 2,999 บาทณเวลานี้นะสำหรับ 2,999 บาทได้อะไรมาดูกันนะฮะ 1 ได้ซอสนะครับ 6 กิโล 6 กิโลกรัมนะครับก็หมายถึงว่าซอสถุงๆนั่นน่ะ6ถุงด้วยกันนะทุกคนถุงหนึ่งได้ประมาณ35ใช่ไหม6ถุงได้เท่าไหร่ทุกคนคูณแล้วพิมพ์ในคอมเมนต์มานิดนึงนะครับ <laughs> เล่นเกมมานิดนึงต่อมาสิทธิ์ในการใช้ชื่อหมีปรุงอันนี้น่าสนใจเพราะโดยปกติถ้าเราทำร้านผัดกะเพราใช่ไหมแล้วก็เป็นชื่อของเราแต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบรนด์เอาโลโก้เขาไปใช้นะฮะเราก็ต้องซื้อแฟรนไชส์เขาและซื้อแค่ 2,999 บาทนะทุกคนได้ใช้ชื่อหมีปรุงเอาไปแปะหน้าร้านเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าสามารถซื้อซอสได้ในราคาพิเศษด้วยอันนี้น่าสนใจรวมไปถึงได้ป้ายไวนิลครับขนาด150 x 60 เซนติเมตรอันนี้ยกให้เลยนะทุกคนแนะนำการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ก็ไม่ว่าจะเป็น LINE MAN Grab Foodpanda อะไรต่างๆก็จะสอนวิธีการใช้งานนะครับอบรมการปรุงอาหารให้ด้วยถ้าซื้อเซตนี้ก็ไปเรียนการปรุงอาหารได้เขาก็สอนการใช้ซอสการเลือกวัตถุดิบต่างๆนะครับและทีเด็ดมากๆเลยนะก็คือให้ภาพเมนูฟรีปกติเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปเองเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสวยใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีทักษะทีนี้ทางหมีปรุงเนี่ยเขาก็ให้รูปภาพมาเลยนะครับเต็มเลยเป็นแพ็กเกจใหญ่ๆเลยคุณเอาไปอัปโหลดลงแพลตฟอร์มของคุณเอาอัปโหลดลงเพจได้นะครับแล้วก็เป็นฟรีนะไม่ต้องเสียลิขสิทธิ์ไม่ต้องกลัวโดนฟ้องร้องในภายหลังด้วยนะครับและที่สำคัญครับเขาแนะนำวิธีการบริหารต้นทุนให้ด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อทางนี้นะฮะเบอร์โทรนี้ติดขึ้นไปให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปด้วยนี่ก็คือ 2,999 บาทเปิดแฟรนไชส์หมีปรุงขายที่บ้านก็ได้นะฮะไม่ต้องมีหน้าร้านก็ได้แล้วก็ขายออนไลน์ก็ได้หรือจะตั้งหน้าร้านก็มีป้ายไวนิลให้แล้วก็ไปลงทุนพวก เตากระทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเองต่างหากแต่ว่า 2,999 ก็เอาไปทั้งแบรนด์เลยอันนี้คือแบบที่1นะครับแบบที่2นะครับถ้าสมมุติเราไม่ถนัดในการทำกับข้าวอยากเป็นตัวแทนขายปลีกนะเราก็มีราคาขายปลีกให้นะครับ 2,340 บาทนะทุกคนก็จะได้รับเป็นสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายขายปลีกนะเริ่มต้นเนี่ย 2,340 บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านตัวแทนนะครับแล้วก็ได้แบบขวด1ลังนะแบบขวดเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณ150มิลลิลิตรนะไอ้ขวดแบบนี้นะครับ150มิลลิลิตรแล้วก็แบบถุงอีก1ลังนะครับถุงก็คือ1ลิตรนะครับ1ลิตรต่อถุงนั่นเองนะทุกคนกำไรขายปลีกเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ 17% กำไรขายปลีก 17% นะดูตรงนี้ให้ดี นั่นหมายความว่าจากราคาขายส่งนะครับ ขายส่งไม่ใช่ขายส่งเด็กก็ขายปลีกเหมือนกันนี่แหละ ที่ขายอยู่ออนไลน์นะครับเขาขายอยู่ที่169 บาทใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเรารับมาเราก็ต้องขาย169 บาท เพื่อไม่เป็นการตัดการแข่งขันทางราคากันเนาะดังนั้นกำไรที่จะได้ 17% เนี่ย เราจะได้กำไรอยู่ที่ 1 กิโลเนี่ยจะได้ 28.73 ผมว่าก็ไม่เลวเลยนะ ใครอยากรับเป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็ไปขายต่อนะ ขายในหมู่บ้านหรือว่าเอาไปขายที่ทำงานขายหน้าตามตลาดต่างๆเนี้ย ก็เป็นซอสที่แบบติดไว้ที่บ้านแล้วก็สามารถ ปรุงอาหารได้แค่มีเนื้อสัตว์กับใบกะเพราแค่นั้นเอง ไม่ต้องซื้อพริกไม่ต้องตำกระเทียมให้วุ่นวายเลย ถ้าสมมุติ 6 กิโลนะทุกคนก็จะกำไรอยู่ที่ 172 บาท วันหนึ่งขายได้สัก 20 โล 20 โลนี่ก็ 500 บาทแล้ว สบายๆเลย ถ้าเกิดใครสนใจนะ อันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ นอกจากเป็นแฟรนไชส์แบบไปผัดเองเนาะ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายขายปลีกอยู่ที่ 2,340 บาทนั่นเอง สำหรับใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นี้เอาไว้ให้นะครับ ลงทะเบียนได้นะ เอาไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคน อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ นั่นก็คืออะไรภาพถ่ายนะครับ ที่เขาถ่ายเอาไว้ให้ภาพอาหารเนี่ย ที่ให้ตัวแทนเนี่ยแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเขาอยู่ใน Google Photo นะฮะGoogle Photo ตรงนี้นะ ก็มีรูปภาพอย่างเงี้ย คุณก็ไปคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย มีเยอะมาก มีเป็นร้อยนะ ผมไปนั่งส่องๆดู แล้วก็เขาถ่ายแบบสวยๆทำกราฟิกมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วเราเอาไปตกแต่งต่อเองก็ได้นะครับ ตามสะดวกของเราเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากสำหรับการเป็นตัวแทนนะก็คือ 2,999 บาท หรือว่า 2,400 ที่เป็นตัวแทนขายปลีก ก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ โอเคทุกคนสำหรับเนื้อหาก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรหลังคลิปเดี๋ยวไปชมกันต่อนะทุกคน
จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลของแฟรนไชส์หมีปรุงนะครับสำหรับการติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับหรือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองก็สามารถไปกดเลื่อนลงมา แล้วก็จะมีคำอธิบายต่างๆ ให้เป็นลิงก์สำหรับการติดต่อสำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับผมแล้วดูแล้วนะฮะสิ่งที่เราได้เลยก็คือได้แบรนด์เข้ามาด้วยนะฮะถ้าเราซื้อแค่เป็นซอสมาเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ใช้แบรนด์ถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราซื้อเป็นแพ็กเกจมาเลยก็ได้ทั้งป้ายได้ทั้งแบรนด์ได้ทั้งรูปครบทุกอย่างเลยนะครับทุกคนสำหรับใครสนใจก็ไปลองกันได้นะครับได้ผลเป็นอย่างไรหรืออยากพูดคุยอะไรกันใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็พิมพ์กันมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปดีๆจากช่อง NJ Story หรืออยากให้กำลังใจเราก็กดขอบคุณหรือ Super Thanks ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะสวัสดีครับ